ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราเนี่ยอยากจะหยิบยกมากๆหลังจากที่ช่อง 7HD เนี่ยนะคะเขาเปิดใจทำซีรีส์หรือนำซีรีส์มาออกอากาศกับทางช่อง 7HD เป็นซีรีส์วายซีรีส์ยูริซีรีส์ boy love ซีรีส์ girl love ค่ะก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆเห็นไหมคุณผู้ชมจากซีรีส์เรื่องชายได้รับกระแสการตอบรับดีหลายๆคนหลงรัก ในชายนักแสดงแต่ละคนก็ดังเปรี้ยงปร้างกันไปเลยล่าสุดอีก2เรื่องนะคุณผู้ชมคะกับซีรีส์ของทางช่อง 7HD ซีรีส์วาย1เรื่องซีรีส์ Girl Love อีก1เรื่องที่ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆเรื่องราวเพียงนาวาค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องราวของนายเงือกนะคะกระแสการตอบรับดีมากๆออกอากาศไปปุ๊บเนี่ยหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูรอคอยซีรีส์วายที่เกี่ยวกับเงือกมานานมากแล้วรวมไปถึงซีรีส์ Girl Love อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมคะที่ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆกับซีรีส์เรื่อง Queen คนโปรดของควีนนั่นเองค่ะหรือว่า Dangerous Queen นะคะก็หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่โอ้โหหนูอยากดูมากๆนะคะอ่ะอยากดูไปดูได้เลยทางช่อง 7HD แต่เราจะบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ2เรื่อง2รสนะคะมีความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆอ่ะมาเริ่มต้นกันที่เพียงนาวาก่อนค่ะช่อง 7HD ภูมิใจนำเสนอมากๆนักแสดงนำอย่างน้องฮาซันค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องปูนนะคะคู่นี้เป็นคู่เคมีใหม่ ที่เข้ากันได้ดีมากๆตอนที่เขาเข้าฉาก NC กันเนี่ยเรายังคิดไม่ออกเลยว่าอุ้ยจะเป็น NC แนวไหนอีกคนนึงเป็นนายเงือกอีกคนนึงเป็นมนุษย์แล้วเขาจะเข้าฉาก NC กันในน้ำหรือจะ NC กันบนบกบนเตียงหรือใต้เตียงหรือระเบียงหรือยังไงนะคะเราก็จินตนาการกันไปแต่เพียงนาวาค่ะทำถึงมากๆทำให้เราได้เข้าไปในตัวละครนั้นๆและทำให้เรารู้สึกในทันทีว่าฉาก NC เป็นฉากแสดงความรักที่หลายๆคนรู้สึกว่ามันไม่ตะขิดตะขวงใจมันเป็นความรักที่เริ่มดำเนินกันมาเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งที่แสดงความรักให้กับทุกคนได้เห็นนะคะเป็นฉาก NC ที่กลมกล่อมระมุนระม่อมมากๆอ่ะพี่เล็กซี่ขอใช้คำนี้กับซีรีส์เพียงนาวานะคะออกอากาศทางช่อง 7HD ค่ะทุกวันเสาร์ช่วงเวลา 20:30 น.ค่ะดูช่อง 7HD กด 35 ได้เลยนะคะแล้วก็สามารถรับชมได้ bugaboo.tv ด้วยนะคะเพียงนาวาค่ะเอาไปกันต่ออีกหนึ่งซีรีส์ค่ะที่ช่อง 7SD ภูมิใจนำเสนอและได้รับกระแสการตอบรับดีมากนักแสดงนำทั้งสองคนนะปังมากๆเลย น้องเหนือกับน้องแตงกวานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะ ที่หลายๆคนหลงรักมากๆนะคะ กับซีรีส์เรื่องคนโปรดของควีนหรือ Dangerous Queen นั่นเองค่ะ จากค่ายแสงเหนือ Entertainment นะคะ ผู้จัดรุ่นใหม่ผู้จัดคนเก่ง น้องเหนือดิษรยาเตชะไพบูลย์เนี่ยแหละ ลูกแม่กบประภัสราเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขาน้องเนี่ยนะน้องเหนือนอกจากเป็นผู้จัดแล้ว ก็ยังเป็นนักแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ รับบทเป็นโบนิต้าค่ะหรือว่าเบบนั่นเองนะคะ และโคจรมาเจอกับน้องแตงกวาค่ะ ซึ่งแตงกวาเนี่ยรับบท เป็นควีนนะคะชื่อควีนนะนี่แหละ และสำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยนะคะว่าความแตกต่างกัน ของฐานะ การแตกต่างกันของเรื่องของการเงิน มันส่งผลให้ความรักของทั้งคู่มีอุปสรรคเกิดขึ้นด้วย และ character แต่ละ character ของนักแสดงมันแตกต่างกัน อย่างน้องเหนือ character ก็แตกต่างโดยสิ้นเชิง น้องควีนนะคะอ่ะน้องแตงกวาเนี่ยรับบทเป็นควีนเนี่ยบทก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ต้องบอกค่ะว่าน้องเหนือกับน้องแตงกวาเนี่ยนะคะ คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองมากๆ เขามีงานนะคะคุณผู้ชมค่ะมีการใกล้ชิดแฟนคลับด้วย โอ้โห แฟนคลับวันนั้นไปช่อง 7 แบบคับคั่งมากๆ และเราเห็นเลยนะว่ากระแสคู่นี้มาแรงจริงๆ น้องเหนือกับน้องแตงกวานะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เล็กซี่จะมีโอกาสไปสัมภาษณ์น้องเหนือกับน้องแตงกวาแบบใกล้ชิดด้วยนะคะ จะเป็นเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวรอติดตามได้เลย แต่ฝากด้วยกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ออกอากาศทางช่อง 7 SD เช่นกันค่ะ คนโปรดของควีน Dangerous Queen นะคะฝากคู่จิ้นคู่ใหม่ด้วยนะคะ น้องเหนือกับน้องแตงกวาค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เคมีเข้ากันดีมากๆ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เล็กซี่แอบกระซิบถามเช่นกันว่าสรุปแล้วเนี่ยจิ้นกันจริง นอกจอหรือว่าในจอด้วยหรือเปล่านะจิ้นในจอแล้วก็นอกจอเนี่ยจิ้นกันจริงด้วยหรือเปล่านะคะอ่ะหลายๆคนฝากถามเดี๋ยวเล็กซี่จะไปถามให้ละกันนะคะ แต่ฝากด้วยกับซีรีส์เรื่องนี้ คนโปรดของควีนทางช่อง 7 SD และเพียงนาวาทางช่อง 7 SD ด้วยเช่นกันค่ะ